นับแต่หลังออกพรรษาไปจนถึงเพ่นเดือน12จีวรการ
ว่ามาแสดงครับ
นี่มันจะต้องสูงหน่อย แม่มา มันจะต้องสูง
มาก มาประกาศ
พุทธสงฆ์นิพพาน พุทธแท้ธรรมแท้สงฆ์แท้คือพระนิพพาน พุทธธรรมสงฆ์เบื้องต้น สุปฏิปันโน สุปฏิปันนัสสะสงฆ์ ไผสามารถเป็นสุปฏิปันโนได้บ่ ฆราวาสก็สามารถเป็นได้ ฆราวาสเป็นสุปฏิปันโนมีหลายอยู่ นับเป็นตั้งทั้งแสนข้างพระเจ้า บาทหน้ารันทข้ามเมืองราชคฤห์ ที่พระเจ้าพิมพิสาร พาไปกราบไหว้พระพุทธเจ้า นี่ทุกคนทุกแห่งล่ะ แต่สมือเฮ้าเนี่ยมีบ่ มันก็ มี ก็หังรู้กับใจแต่ละท่านแต่ละคน สุปฏิปันโนปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ คือปฏิบัติอย่างไหน คือไม่เส้นหาบริบูรณ์ พระสั้นพระเน้นเท่ากับเป็นพระสุปฏิปันโนมัตติอะไรท่านมีปัญหาสอดเข้ามาว่า กันเอาเส้นหาบริบูรณ์พระเน้นเท่ากับศีล227ตัวนั้น ก็แม่นแล้วมันทำให้แต่ซื่อ มันด่างมันพลอยนี่ ได้แสดงอาบัติยุ่นนี่ ทางพันเตสัมภหุราหน้ายุ่นนี่ หน้าวัตถุกาโย ปายุติยาโยมัน ทุรัตยาโยมัน ตุกตาโยมัน ส่วนพวกเนตรก็คือกัน มันหางด่างกันพลอยกันไพ่ว่าด่างว่าพลอยสินหาว่าด่างว่าพลอย ก็ผู้นั้นกับแม่นะสุปฏิปันโน นะผู้ปฏิปันโนมันของเป็นของละเอียดคือยังไง <coughs> มีสินหาบริบูรณ์ คนกรุงเทพเขามีบ่อยู่นี่ คนกรุงเทพก็มีใช่ไหม เราก็ลืมไปเราเข้าใจว่าคนภาคอีสานนะ <laughs> สุปฏิปันโน คือผู้มีศีลห้าบริบูรณ์ ไม่ใช่ดายอยากล่วงละเมิดศีลห้า ไม่เสียดายอยากจะถือศาสดาอื่น แล้วก็ ไม่เสียดาย อยากจะพบมิตรชั่ว ไม่เสียดายอยากจะสาปแช่งท่านผู้ใด มีผู้ใดมาทำผิด ก็ไม่เสียดายอยากจะสาปแช่ง เคยได้ทำเขาแต่ชาติก่อนมา ก็ให้มันแล้วกันไปซะ เราจะไม่ผูกเวร แต่มีโกรธอยู่โกรธอันนั้นไม่ถึงกับแก้แค้น เรียกว่ามีโกรธแบบไม่แก้แค้น แบบไม่มีวางแผนจะแก้แค้นด้วยวิธีใดๆเลย นั่นภูมิของพระโสดาบันเหตุฉะนั้นท่านจึงพ้นไปแล้วจาก เปรตวิสัยอสุรกายสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉาน และท่านไม่ยอมถือศาสนาอื่นด้วย ไม่ถือเลิกดียามดีด้วย อบายมุขทุกประเภทท่านก็ไม่เสียดายจะเล่นท่านบอกว่าไม่สมภูมิของเรา เพราะเป็นทางชิบหายต้องโต้งไม่ถือว่า เป็นทางเจริญ ถ้าสงสัยว่าจะเป็นทางเจริญอยู่ก็ไม่ใช่ว่าก็ไม่ใช่พระโสดาบัน ก็ไม่ใช่สุปฏิปันโน สุปฏิปันโนต้องเห็นดิ่งลงไปหน้าเดียวถอนไม่ออกว่ามันเป็นทางชิบหายแล้วก็ไม่เสียดายอยากล่วงละเมิด เมื่อเสียดายไม่เสียดายอยากล่วงละเมิดอันใดสิ่งอันนั้นก็มันก็ไม่หนักใจ ที่มันหนักใจอยู่ก็เพราะมันเสียดาย ทำไมมันจึงไม่เสียดายเพราะมันเห็นว่ามันเป็นทางชิบหายดิ่งเลยไม่มีใครจะมาโกหกพกลมได้มันก็ทิ้งได้ ต้องมีความเห็นอย่างนั้นเรียกว่าสัมมาทิฏฐิเห็นเบื้องต้น สัมมาทิฏฐิของพระโสดาบันเห็นชอบแล้วนะ ทีนี้เมื่อถึงพระโสดาบันแล้วพระสกทาคามีพระอนาคามีพระอรหันต์ก็ไม่ต้องเอ่ยยากมันเป็นหนทางไปทางนั้นมันไปเองมันไปเองจะช้าเยอะเร็วมันก็ไม่ปลีกทาง ยังกินฉิสมุทัยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมันติ สิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นมีความดับสูญเป็นธรรมดา ด้านปัญญาท่านเห็นอนิจจังชัด เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วและแปรปรวนให้แตกสลายชัด ด้านปัญญาด้านสมถะนั่น ก็แล้วแต่กรณี บางท่านก็ถึงอุปจารสมาธิ บางท่านก็ทำอุปจารสมาธิแล้วไปเห็นนิมิตต่างๆแล้วก็น้อมลงสู่ไตรลักษณ์ แล้วก็ไม่สงสัยในโลกทั้งปวงเอาไอ้ยังไปเต็งไว้ในหน้ามันคือมาเลงเคคางมาลางเคคางเนี่ย เอาอันนั้นนักไปเต็งไว้ไป มีปัญญาเลื่อนมันแน่หรอวะ มีปัญญาเหนือมันสิ เอาก้อนหินหนักๆไป มันลมฤดูหนาว ฤดูลมว่าว มันจะเข้าเข็มหันตะฤดู เหมันตะฤดูจะเข้าเหมันตะฤดู แต่ยังไม่เข้าหรอก เธอทั้งหลาย พระบรมศาสดา จงทำให้ศีลห้าบริบูรณ์ จงทำให้แจ้งซะเดี๋ยวเธอจะเสียใจในภายหลัง ศีลเป็นรากแก้วของพระพุทธศาสนา พุทธธรรมสงฆ์ก็เป็นรากแก้วพระพุทธศาสนาเหมือนกัน ฉะไหน พระอาราดาบทอุทกดาบทนามบุตรนั่น ภาวนาได้สมาบัติ8สมาบัติ7แล้ว ทำไม จึงไม่ถึงพระโสดาบัน ก็เพราะว่าเป็นโลกิยะสมาธิอยู่ เพราะยังไม่ได้ปรารภถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เพราะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เพิ่งเกิดขึ้น พระบรมศาสดาตรัสรู้ใหม่ๆจะไปเทศเอาท่าน ก็บอกว่าท่าน ปริท่านเข้า สู่สวรรคตหรือสิ้นลมปราณไปซะ ได้7 วันแล้วต่อจากนั้นจึงไปหา พวกปัญจวัคคีย์ เสียดายหนอเสียดายหนอ ถ้าท่านเหล่านี้ยังไม่ทันได้ตาย เราก็ จะมาเทศแล้วท่านก็จะถึงพระโสดาบัน เพราะท่านเหล่านี้ ได้ฌานแล้วรูปฌานก็ได้บริบูรณ์แล้ว ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌาน ได้ฌานทั้ง7ทั้ง8แล้ว ฌานังแปลว่าเพ่งอยู่ สมาธิแปลว่าตั้งมั่นในการเพ่ง เพ่งทำไม เพ่งเพื่อให้เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตานั่นเองหมดกำลังมันก็ถอนออกมากำลังฌาน เราเรียกว่าอนิจจังมันเป็นอนิจจังอันละเอียด บุญถึงขนาดนั้นเนี่ยก็ยังเป็นอนิจจังอันละเอียดอยู่ แล้วจะได้ พิจารณาส่งต่ออนิจจังทุกขังอนัตตา ทำดีทำให้ตนทำชั่วทำให้ตน อัตหิอัตโนนาโถ ตนเป็นคือที่พึ่งของตนก็คือใจเป็นที่พึ่งของใจนอกจากใจก็ไม่มีอันใดจะทำใจให้เป็นที่พึ่งของตนได้ นอกจากใจก็ไม่มีอันใดจะทำลายใจได้ใจที่ประกอบด้วยสติปัญญา ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใจอันนั้นจะเป็นที่พึ่งของตนได้ นาถกรณธรรม คือธรรมที่พึ่ง10 อย่าง หนึ่งศีลรักษากายวาจาให้เรียบร้อย สอง หิริละอายต่อบาปทุจริต สามโอตปะสตุสะดุ้งกลัวต่อบาปทุจริต สี่พหุสัจจะความเป็นคนได้เคยได้ยินได้ฟังได้ยินได้ฟังมามากและจำ ทรงธรรมศิลปะวิทยามาก กัลยาณมิตรตา ความเป็นผู้มีเพื่อนในงามโสจัตตาความเป็นผู้ว่าง่ายสอนง่าย กิงกรณียสุทักตาความขยันเอาใจใส่ในกิจธุระของ เพื่อนภิกษุสามเณรก็ดีหรือเพื่อนร่วมโลกก็ดีผู้ร่วมบ้านก็ดี ธรรมกามตาความรักใคร่ในธรรมที่ชอบ วิริยะเพียรเพื่อจะละความชั่วประพฤติความดี สันโดษยินดีและผ้านุ่งผ้าห่มอาหารที่นอนที่นั่งและยาตามมีตามได้ สติจำการที่ทำและคำที่พูดแล้วแม้นานได้ ปัญญารอบรู้ในกองสังขารตามเป็นจริงอย่างไร สังขารตามเป็นจริงอย่างไรเป็นจริงของสังขารก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาความเป็นจริงของสังขาร นั่น นี่เรียกว่าธรรมที่พึ่ง10 อย่าง ย่นลงมาเป็นอย่างเดียวคือจิตใจ เป็นที่พึ่งของตน 84,000 พระธรรมขันธ์ก็ย่นลงมาหาจิตใจเลย เป็นเอกนิบาต นิบาตก็แปลว่าบทมีบทเดียวอยู่ที่ใจ เข้าใจกันหัวหน้า สัพพนามย่นลงมาหาเอกนาม นามังแปลว่าชื่อมันชื่อใจ รูปังแปลว่าชื่อมันชื่อรูปดินน้ำไฟลมรวมกันเป็นกายเรียกว่ารูปเรียกว่ารูป ชื่อรูป ตัดสินลงในปัจจุบัน ศีลห้าก็ตัดสินลงในปัจจุบันเว้นสักห้าข้อ เมื่อตัดสินลงในปัจจุบันแล้ว เว้นทั้งห้าข้อแล้ว ไม่ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามแล้ว บทนี้ เข้า บททอนี่เนาะ ก็เฮ็ดกันแล้วเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นนับเฮาก็บ่อยากนับกับเพิ่น1 2 3 4 5เพิ่นว่าเฮาบ่นับเฮาเอาโลด ตัดสินลงในปัจจุบัน สมมติว่า เราพิจารณากรรมฐานอะไรตัดสินลงในกรรมฐานอันนั้นเอาศีลห้ารวมลงไว้ที่นั้นผู้ถือศีลแปดก็เอาศีลแปดรวมไว้ที่นั้นผู้ถือศีล227ก็เอาศีล227รวมลงในที่นั้นผู้ถือศีล10ก็สมมุติว่าศีล10รวมลงในที่นั้น ในกระเป้ากรรมฐานที่เรากำลังพิจารณาอยู่นั้น ฉันทะพอใจรักใคร่ในเป้าที่ตนตั้งไว้ วิริยะเพียรมันประกอบในเป้าที่ตนตั้งไว้ จิตตะเอาใจฝักใฝ่ในเป้าที่ตนตั้งไว้ วิมังสามันตริตองพิจารณาเหตุผลในเป้าที่ตนตั้งไว้ ตกลงศีลสมาธิปัญญาในชั้นนั้นๆก็รวมกันอยู่ที่แห่งเดียว สุศีล227ก็เหมือนกัน ก็เป็นเชือก227เกลียวเหมือนกันล่ะ รวมลงในที่เป้าอันเดียว ถ้าศีลก็อยู่แห่งหนึ่งสมาธิก็อยู่แห่งหนึ่งคนละมุมโลกหายากเหลือเกินไม่เจอไม่พบไม่เห็น ยิ่งหาก็ยิ่งไม่เห็นอีกด้วยแตกก็เจอกันไปเรียกว่าทับแตก เรียกว่าปฏิบัติไม่รวมคำว่าปฏิบัติรวมก็คือศีลสมาธิปัญญารวมอยู่ที่แห่งเดียวกัน ไม่อยู่คนละมุมโลก ศีลอยู่ที่ใดสมาธิก็อยู่ที่นั้น ก็ศีลานุสตินั่นแหละ เดี๋ยวปัญญา ศีลสังวรสำรวมศีลสติสังวรสำรวมสติ ปัญญาสังวรสำรวมปัญญาคือญาณสังวรสำรวมญาณก็อยู่อันเดียวกัน ถ้าอย่างนั้นก็ไม่มีใครจะปฏิบัติได้ ศีลก็ไปอยู่ตัวหนึ่งสมาธิก็ไปอยู่ตัวหนึ่งปัญญาก็ไปอยู่ตัวหนึ่งคนละมุมโลก มันก็รวมอยู่ที่ดวงใจที่สติปัญญาที่กำลังพิจารณาอยู่นั่นเอง ถ้าอย่างนั้นก็ไม่มีใครจะข้ามโลกได้ ไม่มีใครจะข้ามความหลงของตนได้ เจตนาถ้าพ้นหวังพ้นทุกข์ในวัฏสงสาร มันก็ปัญหามันก็ไม่มากเนอะ ถ้าหวังเพื่ออะไรต่ออะไรในวัฏสงสารเนี่ยปัญหายุ่งเหยิงแก้อันหนึ่งก็อันหนึ่งมาแก้อันหนึ่งอันหนึ่งก็มาแก้อันหนึ่งอันหนึ่งก็มา แก้ไม่ไหว ถ้าหากว่าเห็นภัยในวัฏสงสารอย่างเต็มที่แล้ว ก็ไม่เสียดายอยากล่วงละเมิดศีล ถ้าหากว่าในวัฏสงสารนี่มันน่าอยู่มันน่ากินมันน่าชมมากเพราะไม่เห็นภัยเลย มีแต่ความเพลินทะเยอทะยานในวัตถุทั้งปวง ปัญหามันก็มากความทะเยอทะยานในวัฏสงสารน้อยปัญหาก็น้อย ตัณหาความทะเยอทะยานอยากได้ชื่อว่าสมุทัยเพราะเป็นเหตุให้ทุกข์เกิดหนึ่ง ตัณหานั้นมีประเภทเป็นสาม คือตัณหาในอารมณ์ที่น่ารักใคร่ชอบใจเรียกกามตัณหาอย่างหนึ่ง ตัณหาในความอยากเป็นโน่นเป็นนี่เรียกภวะตัณหาอย่างหนึ่ง ตัณหาในความไม่อยากเป็นโน่นเป็นนี่เรียกวิภวะตัณหาอย่างหนึ่งความดับตัณหาได้สิ้นเชิงทุกข์ทั้งหลายก็ดับไปหมดได้ชื่อว่านิโรธเพราะเป็นความดับทุกข์ปัญญาอันเห็นชอบว่าสิ่งนี้ทุกข์สิ่งนี้เหตุให้ทุกข์เกิดสิ่งนี้ความดับทุกข์สิ่งนี้ทางดำเนินให้ถึงความดับทุกข์ได้ชื่อว่ามรรคเพราะเป็นข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์มรรคนั้นมีองค์8ประการคือปัญญาอันเห็นชอบหนึ่งดำริชอบหนึ่งเจรจาชอบหนึ่งทำการงานชอบหนึ่ง ทำความเพียรชอบหนึ่งเลี้ยงชีวิตชอบหนึ่งตั้งสติชอบหนึ่งตั้งใจชอบหนึ่ง ในองค์มรรคทั้ง8นั้นเห็นชอบดำริชอบสงเคราะห์เข้าใน ปัญญาสิกขาเจรจาชอบทำการงานชอบเลี้ยงชีวิตชอบ สงเคราะห์เข้าในศีลสิกขา ระลึกชอบตั้งใจไว้ชอบ สงเคราะห์เข้าในปัญญาสิกขา โดยใจความก็คือศีลสมาธิปัญญากลมกลืนกันอยู่ที่แห่งเดียว ศีลสมาธิปัญญาของพระโสดาบัน กลมกลืนกันอยู่ที่แห่งเดียว ศีลสมาธิปัญญาของสกทาคามีก็เหมือนกันกลมกลืนกันอยู่ที่แห่งเดียวศีลสมาธิปัญญาของพระอนาคามีก็เหมือนกันกลมกลืนกันอยู่ในอันเดียวศีลของ พระอนาคามีก็เหมือนกันศีลของพระอรหันต์ก็กลมกลืนกันอยู่ในขณะเดียวไตรสรณคมก็เหมือนกัน ก็ย้ายขึ้นไป ถ้าถึงขั้นสกทาคามีอนาคามีถ้าย้ายอันหนึ่งก็ย้ายอันหนึ่งขึ้นไปหมดนะโมก็เหมือนกันนะโมพระโสดาบันนะโมพระสกทาคามีนะโมพระอนาคามีนะโมพระอรหันต์มียิ่งหย่อนกว่ากันนะโมก็แปลว่านอบน้อม หลักของมันแต่ว่าน้อมน้อมผิดกัน นะโมพุทธชนคนหนานะโม นั่นอันนี้ก็นอบน้อมไปหาเลขหาผาหาบัตรหาเบอร์หาอะไรต่ออะไรนะโมของ พวกโลกีพุทธังสรณังคัจฉามิก็เหมือนกันพุทโธก็เหมือนกันพุทโธพระโสดาบันพุทโธพุทธชนคนหนาพุทโธพุทธชนคนหนาก็น้อมหาเลขหาผาหาบัตรหาเบอร์สารพัดละอ๋อ เป็นโลกีทีนี้เอาคำสอนพระบรมศาสดามาเป็นโลกีเลยไอ้ที่แท้คำสอนของพุทธศาสนา นั่นแหละเป็นโลกุตระไม่ใช่โลกี แต่เราไปเอาคำสอนของท่าน มามอม เมื่อจิตเราอยู่ต่ำก็ไปดึงคำสอนของท่านองค์ท่านลงมาต่ำนี่ มันก็เลยกลายเป็น โลกีไปซะ แต่ความจริงคำสอนของพระบรมศาสนาเป็นโลกุตระ ไม่ใช่โลกี คล้ายๆกับ อาหารอันเดียวกัน แต่ท่านผู้พ้นไปแล้ว ท่านไปดื่มไปกินท่านไม่มีกิเลสนี่ ผู้ที่มีกิเลสไปดื่มไปกินก็เป็นกิเลสตามเดิมของใครของมันนั่น ผ้าผืนเดียวกันก็เหมือนกันพระอรหันต์มานุ่งไม่มีกิเลสแต่คนเราไปมีกิเลสไปนุ่ง ก็เป็นกิเลสอยู่ที่ใจนั่นเพราะมันอยู่กับวัตถุภายนอกมันอยู่ที่ใจ ไม่อยู่กับคำที่ชื่อว่านะโม อรหันต์อรหันต์อย่างนี้ใครก็พูดได้แต่ว่ารสของพระอรหันต์นั่น มันเป็นอีกรสหนึ่ง โสดาบันโสดาบันอย่างนี้ใครก็พูดได้แต่ว่ารสของพระโสดาบันเป็นอีกอย่างหนึ่ง พระสกทาคามีก็เป็นอีกอย่างหนึ่งพระอนาคามีก็ละเอียดไปกว่านั้น รสชาติของพระอรหันต์ก็ละเอียดไปกว่านั้นอีก ถ้าไม่ยินดีในโลกทั้งปวงท่านข้ามไปแล้ว ถ้าไม่สงสัยในโลกทั้งปวงเลย ท่านไม่มีอุปทานใดๆทั้งปวงเลยท่านพ้นไปแล้ว ไม่สำคัญตัวอยู่ในที่ใดๆเลย ท่านผู้พ้นไปแล้ว แต่พวกเรามันยังไม่พ้นมันก็อยู่ไปเสียก่อน แต่ว่าความพ้นหรือไม่พ้นมันก็ขึ้นอยู่เป็นสิทธิ์อยู่กับแต่ละคน ไม่เป็นสิทธิ์ กับบุคคลผู้เทศและผู้ฟัง เป็นสิทธิ์แต่ละท่านและคนผู้จะรู้เองเห็นเองปล่อยให้เป็นสิทธิ์ของใครของมันซะ พระบรมศาสดาพูดอย่างนั้น เดี๋ยวทีนี้ใครจะพูดอะไรก็ให้พูดมาซะ ทีนี้เราก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรมันจะจึงจะถูก กับความประสงค์